อ้อนนอ,อน,นอยู่ในนาะก้อ,อน,ออนเอาออกเ,เอาขนาดอ๋อโอ,โอ้แต่ว่างามเลยดอกเห็ดนี่อันนี้เตรียมเอาออกขายแม่ค้าสั่งไว้ก็เลยจับเอาออกขายเลยนี่เอาออกไว้นี่ที่เตรียมขายล,ละโนะดละแสนเนาะตัวกัประมาณตัวละโลตัวละโลไป นลายลายเซียนอย่างนี้นี่พี่นอ้องคองไปเบิงบ้งไปเบิ้งหางมันนะไปเบิ้งบอลไข่มันเพป่นเลี้ยงจังไลยคือออกแม่แพ้ลูกหลายแทะเบิ้งไข่ไปเบิ้งหางไข่ไให้แม่มันเบิงบ้งแมงลูกมันก่อนกา่าลูกมันเริ่มแข็งแหงแล้วเพิ่นกระสิจัจบมาไว้แยกแม่แยกลูกต่างหากครับนะเป็นคอกอนุบาลแล้วก็ให้แม่ไข่ให้มันไข่ต่อฮะนะ ควมผสมพันธุ์ล้วก,กับไข่ต่อนี่คือวิธีการให้ไก่แพ้เป็นอย่างข้องอย่างนี้ป่านเถียงหน้าให้นี่นี่ด้ค้างไข่ตัวนี้กำลังกำลังเมบไข่อยู่นี่นี่ด้ค้างไข่มันเอากระตอ,อกกระตามเฮ็ด มีหางไข่มันยิงสิเลยแบบสิเลยหางไข่มะนะันเอานนี่ก็ใต้ดอกไฟเลยให้มันอบอุ่นสำหรับตัวน้อยอบอุ่นซอยเนะ ว่าเธอลายแต่ละแต่ละห้างนี่มันมีตัวไก่กำลังฟักไข่อยู่กำลังไข่อยู่นีู่แล้วนี่เลี้ยงมาเยอะแล้วลี้ยง,ง่านอยู่ซานเลี้ยงแบบมันบ้านเลยแต่สามารถเป็นรายได้ได้ไดสำหรับการเลี้ยงไก่ เบิ่งกลองตารางเห็นกันเต็มไปด้วยไก่ด้วยเป็ดเป็ดน้อยมันก็แลี้ยงยางเล่นนั่นนี่นะเดินนี่แหละยังไงไว้พี่น้องเลี้ยงแบบสิเลี้ยงแบบปล่อยใหเป็ดอิสระบ่ต้องคุ้มขังมันเห็นไปยางไปใส่กระไปแต่มันบ่ไปไกลเพราะว่าเขาเกลือมันเลยหอนหมูหอนยามมันลงกันมากลับมากินอาหารน้ำเงานน้ำซานนี่แหละ ว่าสูตรนี้มันสามเดือนได้ขายพี่น้องสามเดือนนี้นโตแล้วโลโล่ไปเป็ดไก่กัดกัพี่น้องเรื่องปลอยไปสิละไปน้ำกล้องกระางเฮือน,นไปน้ำทงไงทงนาพอดมงหอนยาวนัว่นก็มากินอาหารกินน้ำคือเกัน โอ้ใหญ่ไวเรียนมาสิไก,ก่กกินแซบเนาะมันมาได้อยู่แบบแคบๆนะมันอยู่กับแบบบริเวณของกวง้างมันมีอิสระและ้วก็ไก่ก็อารมณ์ดีสิ้นก็แซบเนื้อมันก็แซบมันนี้มยายำอาพรน,นะ <c oughs> ต้มไก่คือกินเลยนะว้าวโบเห็นตันนันครัวถนัด จัดไปสองโต้คุณเอ๊ะเาเบงกอลเนี่ยคุณหน่อยมาให้เด่นเลยอืมมาใไงก่ลาดที่นอ้องคุณอืมขังไว้นี่นี่อันนี้เตรียมเอาออกขายไม่ค่าสั่งไว้ก็เลยจับเอาออกขายเลยนี่เอาออกไวน้นี่ที่เตรียมขายแล้ว ตัวล,ละแสนเนาะตัวกับประมาณตัวละโลตัวละโลไปหลายหลายแสนอยู่ยนี่นี่น้องแถวตลาดเสริมมีมีตลาดบาุ้ยเนาะคะแนาว่ามีมีไก่นะพอค้าไม่ค้ามาเอาฮอตสามฮอตบอลฮอตเลี้ยงอันนี้มัน ฟาร์มไกขออนน่ของอภรเนาของอานี่จริงๆแล้วมันลายเขานีนะเ่นเอาไปขายลายสุดละสิบสุดละคือแบบโบได้เอาไปขายย่อยนะขายยกเลยนะนนเนาะเลี่ยงให้มันได้ฮอดตัวโลโลไายลลวมันโฮบอกพอฆ่าไม่ฆ่ามาเอายกเลยเนอะเมื่อเห็นอะไรเป็นสอนพี่น้องแบบ สามเดือนนี้เห็นเงินสิบล้านนะสามเดือนนี้เห็นเงินสิบล้านสิบปลายล้านสาวล้านเนี่ยมันภายในสามเดือนแต่ว่าเขาหักหัวอาหารหักต้นทุนออกหักค่าหัวอาหารค่าห้ำออกกับกสิทตกอยู่ประมาณหกเจ็ดล้านเนาะหกเจ็ดล้านต่อเดือนสำหรับ ไก่นี่มันไก่สีฮอตตัวลโลละซุมนี่ประมาณเจ็ดแปดขีดตัวนึงอีกประมาณขีดหนึ่งขีดปลายก็ได้ละเป็นขายละคลอกนีนเป็นคล,ลอกสำหรับเตรียมออก ทรงให้ข้าไม่ค่าพรพี่เราก็สร้างเห็ดเนาะพรคือแบบบ่คนบราเคยมีประสบการณ์ในการเลี้ยงมาก,ก่อนเลยแต่ว่าสามารถประสบผลสำเร็จได้โดยการพยายามนะ เอาที่ใส่มันเลี้ยงมันเห็ดเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยก็สามารถประสบผลสำเร็จได้นี่เด้ไอพี่น้องบึงนี่ตัวโลโลโลปล่ายละซุนี่เตรียมตรงอข้าในข้าละ เพิ่นา่าเพิ่นอันกำลังปลูกเห็ดเฟืองพร้อมเพื่อนอรนเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะไปเบิ่งน้องกันเห็ดเฟืองที่เพิ่นกำลังปลูกไปโอ้ได้สูตรมาได้วใส่หนอพรน,น,อ,อ,นอันมูมาสอนให้สร้างเ,เห็ดเถอะต้องอบมันแบบสิน่ะโอ้ แบบท้องซีเบิงเลยซองเบิงเลยเอากว้างเข้าไปมัน oh, คือเห็ดต่ำเห็ดเตี้ยนะเอาเห็ดแบบซีนมั้งเห็นบะมีบะดูอาลงมันอยู่พื้นเลยโอ้เออเออเห็นอืมเดี๋ยวดิโอ้ห่อนอยู่ไหนเนาะห่อนเอาอกเอาขนาดอ๋อโทษโอ้แต่ว่างามใบดอกเห็ดนี่มันอยู่ยังซีเนาะ อ๋อฮ <c ười> ้อนจักอันมันกุ้มในจักเดือนนี่อ๋อฮ้อนเดือนนึงเดือนนึงแล้วปลูกใหม่ว่ะอ้าวเดือนนึงเฮาน้ํากันก็ขึ้นตลอดฮอดน้ํามันก็บ่เกิดอุสันเนาะแสดงว่าครบเดือนนึงแล้วเฮาก็ฮื้อแล้วก็ปลูกมโอ้เดือนละเดือนนึงเก็บยได้ได้กินจักสุแล้วนี่ตายทุแล้วเออ อโอ้โหภูกอก็ตูงามเนาะอืมภักส่วนส่วนควัวอีนี้ก็ตูเนาะภาษาไทยภักแมงลัก ngon ngâm Đi men bớt này đi Men bớt nè, Bên phụ hiện phường Ừ Rạc hết rồi cả นี่มันเกษตรพอเพียงอิลีเลยนี่มีต่เครางปูกของฟังม,มีเบ็ดมีไก่ส่วนปูกพักส่วนครัวมันต้นมะฮุงนี่คือซับราบดินี่เอาในมาวานมา,มาจังเหาะต้องได้ลกออกต้นที่มันนั่นติดกันมาดนะินนี่มะฮุงนี่ มาคงไงไ่ายเลยนี่กำลังเฮิร์มมังโอ้ไม่อย่างนี่ทานผู้สมบังนุง่นบงังไซกันเนาะไม่อย่างโอ้เห็ดทั้งไก่เนาะว่ามันอย่างแบบธรรมชาติเลยเด้คุณ แต่มันมาไข่ยู่นี่ปั่นห้างนกนงยนนนี่นี่นี่โหเรียบร้อยแล้วพี่น้องคนเดียุคนเดีก้อนเห็ดต้มไก่สุกินเอาตัวไปแซ่บเลยนี่ยฟองตัวเลยเนาะม,มาบาว่าหลายเรื่องก,กินเลยหนูจะไม่หนูลูกหลานลูกสาวคน,น Hmm. Okay. Hmm.